สวัสดีครับอัพเซกวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของท่า Cable Crossover นะครับ เนื่องจากในการ press ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นบาร์เบลหรือดัมเบลเนี่ยมุมที่ได้คือมุมลักษณะนี้ ลักษณะของ load ที่รับก็คือเป็นเป็นเส้นแนวนี้จากด้านหลังไปด้านหน้า พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกดอกด้านในเนี่ยก็จะทำได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการเน้นอกด้านในเนี่ยจึงแนะนำให้เล่นพวกเคเบิลเนื่องจากเคเบิลที่ ที่ติดอยู่สองฝั่งนี้นะครับ ลักษณะการดันของเคเบิลเนี่ยเวลาเราดันเราจะดันเป็นแนวเฉียง แล้วก็แนวแรงของเคเบิลจะเป็นในแนวของสามเหลี่ยมอย่างนี้พอดีทำให้เวลาที่เราดันเป็นแนวเฉียงเนี่ยครับเราสามารถกดอกในได้โดยที่น้ำหนักมันยังกดที่อกเราอยู่นะครับ ลักษณะ การฝึกก็คือเนี่ยครับดูแนวเคเบิลให้เป็นแนวเฉียง เป็นรูปสามเหลี่ยมตัดด้านหน้าเราครับ ดันตัดไปเอามือ cross กันสังเกตอกด้านใน กางศอกขึ้น ดันเฉียงเป็นแนวเส้นตามแนวเคเบิล